สวัสดีครับ มา test ก่อนส่งนะ ตัวนี้เป็น Olympus Pen F นะครับ เป็น SLR Half Frame เนาะ ตัวนี้ทางเจ้าของ Serial Number 220662 นะครับ แล้วก็แจ้งอาการมา CLA กระจกค้าง ขึ้นฟิล์มกดชัตเตอร์ไม่ได้ เป็นอาการยอดฮิตของ Pen F เลยนะครับ ที่ตัวกระจกเนี่ย มันจะพับเข้าไป มันจะค้างแล้วก็ขึ้นฟิล์มจะขึ้นไม่ได้ กดถ่ายไม่ได้นะครับ มาดูสภาพโดยรวมกันก่อน ภายนอกนะ ด้านล่างนะครับ ด้านข้างตัวนี้สภาพมาค่อนข้างดีเลยเนาะ รหัสตามนี้นะครับ ด้านข้างฝั่งนี้ ภายใน ห้องฟิล์มนะครับ จะบอกไว้ก่อนว่า Olympus Pen F เนี่ย เขาจะไม่ได้บุกันแสงอะไรมากมายนะครับ เขาจะบุแค่ขอบตรงนี้ ถ้าเดิมๆนะ เป็นฟองน้ำเก่านะครับ กับขอบตรงนี้แค่นั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่า Pen F เขามีตัวกันตัวนี้เห็นไหม ตรงร่องเนี้ยเป็น2ชั้นนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องมาบุกันแสงตามขอบตามอะไรเลยนะครับ เห็นไหมเอ่ย ภายในนะ ตัวกล้อง ภายในช่องมองนะครับ ทีนี้เรามาเทสการทำงานกันก็แก้ไขไปให้ทั้งหมดแล้วเนาะ ก็รื้อทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดสาเหตุที่กระจกค้างขึ้นฟิล์มไม่ได้กดชัตเตอร์ไม่ได้คือ มันมีเศษฟิล์มนะครับ เศษจากรูหนามเตยเนี่ย เศษฟิล์มเล็กๆพวกนี้เข้าไปขัดในเฟืองด้านล่างนะครับ บวกกับตัวเฟืองเนี่ยมันเป็นสนิมเนาะ กล้องไม่ได้ใช้งานนานๆนะครับ แล้วก็สปริงมีอาการล้า อันนี้ก็เป็นอาการยอดฮิตของ Pen F เหมือนกันนะครับ ก็จัดการถอดแล้วก็เช็คสปริงกลไกในส่วนนี้ เพราะว่าส่วน speed shutter ส่วนอะไรพวกนี้มันทำงานปกตินะครับ ที่มันติดขัดคือติดขัดในส่วนนี้เนาะ ก็พี่เหน่งก็ถอดออกทั้งหมดนะ แล้วก็จัดการไปให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ทีนี้มา test กัน test ตัวกล้องก่อนเลย ชัตเตอร์ B ขึ้นฟิล์มตัวนี้เป็นขึ้นฟิล์ม2ครั้งนะครับ แล้วก็กดถ่าย ชัตเตอร์ B เห็นไหม กดค้างนะ ถัดมา speed 1 ขึ้นฟิล์ม กดถ่าย speed 1นะครับ ถัดมา speed 2ไอ้ speed ช้าๆเนี่ย พี่เน่งจะบอกว่าที่ speed 1 2 4 8 16 จนถึง 30 เนี่ย พอเวลาเรากดถ่ายไปแล้วเนี่ยไอ้ตัวกระจกเนี่ย มันเหมือนจะตีกลับไม่สุด แต่ไม่ต้องไป ดันหรือว่าไม่ต้องไปอะไรมันนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเลื่อนตัวคานเลื่อนเนี่ย เนาะกับสปริงตัวที่ดีดคานกลับ มันล้านะครับ แต่พอเราขึ้นฟิล์มเนี่ย เห็นไหม มันก็จะเด้งกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยสังเกตนะ เป็นปกตินะครับ ที่ speed 2นะ ถัดมา speed 4ถัดมา 8 15 30 60ให้ดูด้านหลัง 60 ขึ้นฟิล์ม 2 ครั้งแล้วก็กดถ่าย 125 นะครับ 250 แล้วก็ 500 สุดท้าย 500 ที โอเคนะ ตัวกล้องกลับมาทำงานได้ทั้งหมดแล้วนะครับกลับมาที่ speed 1 ขึ้นฟิล์ม แล้วก็กดถ่าย เห็นไหม ขึ้นอีกทีนึง โอเค ตอนนี้มันหายดีแล้วนะครับ ก็ตัวกล้อง ตัว เจ้า sprocket ตัวนี้กด ลงไปก็ฟิล์มมันก็จะฟรี นะครับ พอเราขึ้นฟิล์มปุ๊บ 1 ครั้ง 2 ครั้ง มันก็จะดีดลงมา แล้วมันก็จะล็อก โอเคนะ ในช่องมองตัวนี้โชคดีมากที่ ปริซึมไม่เสื่อม ส่วนใหญ่ Pen F มาเนี่ย โอกาสที่ปริซึมมันจะเสื่อมมากกว่านี้เนี่ยสูงมากนะครับ เพราะเป็นที่รุ่นของมันนะ ก็ตัวกล้องใช้งานได้ปกตินะครับ เลขนับฟิล์มเดี๋ยวมา test เลขนับฟิล์มกัน เดี๋ยวตั้ง speed ไว้ที่ 60 เห็นไหม เลขนับเฟรมก็จะรันเรื่อยๆนะครับ มันไม่ใช่ 1 2 3 4 นะ มันจะเป็น 1 แล้วก็เป็นจุด แล้วก็มา 4 นะครับ ก็คือจะนับไปแบบนี้ การขึ้นฟิล์มไม่ฝืดนะ เท่าที่จัดการแล้วก็ลอง test มานะครับ กล้องที่ส่งมาให้พี่เหน่ง CLA เนี่ย พี่เหน่งขึ้นฟิล์มต่อตัวเนี่ยไม่ต่ำกว่า 200-300 ครั้งนะครับ เพื่อความมั่นใจเพื่อความแน่นอนนะ จะ test ไปเรื่อยๆนะครับ ถึง 20 แล้วกันเนาะ 18 19 20 นะครับ เห็นไหมเอ่ย reset ด้วยการเปิดฝาหลัง ก็จะกลับมาที่ตัว S เหมือนเดิม ตัวกล้องไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เป็น manual ทั้งหมดเนาะ ก็จัดการไปให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ตัวปรับ speed ก็ smooth ปกติเนาะ ด้านล่างก็จะประมาณนี้นะครับ ถอดจัดการไปทั้งหมดแล้ว แล้วก็ในส่วนของตัวพิซึมในส่วนของฟองน้ำเก่าที่อยู่ข้างในนะครับ ก็รื้อออกถอดจัดการไปทั้งหมด ก็จะประมาณนี้นะ ส่วน focus screen พี่เหน่งไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ แค่เป่าฝุ่นเฉยๆนะ เพราะว่าไอตัวแผ่นพวกนี้ถ้าเราเอา cotton bud หรือเอาอะไรไปเช็ดมันแรงๆ หรือไปใช้น้ำยาหรือใช้อะไรพวกนี้ โอกาสที่มันจะเป็นรอยขูดหรือเป็นฝ้าเป็นอะไรเพิ่มเนี่ยมันมีสูงนะครับ ก็เลยไม่ค่อยไปยุ่งมันนะก็จะประมาณนี้นะครับกับ CLA Pen F ตัวนี้ ก่อนส่งก็จะทำความสะอาดแล้วก็ถ่ายรูปแพ็คกล้องแล้วก็จัดส่งไปให้อีกทีหนึ่งครับ